สลีปไฮยีน ก็หมายถึงการที่เราจะเข้านอนตามนาฬิกาชีวิต และตื่นนอนตามเวลานะคะ ร่างกายเราเนี่ยมีฮอร์โมน 2 ตัวหลักๆ เลยที่ควบคุมเรื่องการนอนและการหลั่งของเมลาโทนินก็คือทั้งเมลาโทนินและทั้งคอร์ติซอล ถ้าเราตื่นเช้ามาเราจะต้องรู้สึกสดชื่น ถ้าคอร์ติซอลเราหรือไอตัวฮอร์โมนที่สร้างโดยต่อมหมวกไตที่ทำให้เราฟังก์ชันในแต่ละวันได้ คือเราสามารถจะทำไปออกกำลังกายไปทำงานมีแรงที่จะทำ activity ต่างๆเนี่ยก็คือต่อมหมวกไตต้องแข็งแรงนะคะ ทีนี้ ถ้าตรงนั้นมีปัญหา มันก็จะทำให้เรานอนไม่ค่อยดี หลาย ๆ ท่านจะตื่นมาประมาณแถวๆตีสองอันนี้เกิดจากเรื่องความเครียดเรื้อรัง ถ้าเครียดมานาน ๆ ตัวนี้จะมีปัญหาได้ แล้วนี่ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานอนไม่ดี ส่วนตัวเมลาโทนินเนี่ยเขาก็จะมีเวลาหลั่งของเขานะคะ เมลาโทนินจะเริ่มหลั่งหลัง3ทุ่ม ตัวคอร์ติซอลคือตัวที่ทำให้เราตื่นตัวเนี่ยจะเริ่มสูงสุดตอนประมาณ8โมงเช้าถึง9โมงเช้านะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆ drop ไป แล้วประมาณหลัง6โมงเนี่ยเขาก็จะ drop ไปเรื่อยๆ เพื่อเตรียมตัวให้ร่างกายพร้อมที่จะพักผ่อน เพราะตัวคอร์ติซอลเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะคะให้เราทำ activity แล้วพอประมาณ3ทุ่มเมื่อตัวคอร์ติซอลค่อยๆ drop ลงไปเนี่ยหลัง3ทุ่มไปแล้วเมลาโทนินจะเริ่มสร้างผลิตออกมา พอผลิตออกมาแล้วเนี่ยประมาณ 11โมงเนี่ยจะเป็นช่วง peak ของเขานะคะถึงช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองคือสาเหตุที่หมออธิบายสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เพราะว่า มันอยู่ที่วินัยการใช้ชีวิตของเราด้วย